โค้ชครับมีวิธีดูจริตตัวเองแบบไหนครับ ว่าเหมาะกับการลงทุนแบบไหน ตอนนี้ลงทุนหว่านไปหมดทุกอย่างไม่รู้จะเลือกอะไรดีครับ คือ การลงทุนที่เหมาะกับตัวเราเนี่ย ผมว่ามันมีจุดสำคัญอยู่ 2-3 จุดนะอันนี้เอาจากตัวเองนะครับ ผมว่า1คือ เรามีความสนุกเรามีความสุขกับการลงทุนประเภทนั้น นะฮะมันอาจจะเกิดจากการที่ศึกษาแล้วเข้าหัวว่ะ เรียนแล้วทำไมฟังรู้เรื่องวะ ทำไมฟังแล้วมันง่ายอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกอยากจะเรียนรู้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อีกจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดสำคัญมากก็คือ วัดจริตเนี่ยมันต้องวัดจากเราทำเราเพียรพยายามจนมันทำได้นะ ไม่ใช่บอกว่า ลองทำสักแป๊บหนึ่งก็เลิกแล้วไม่ทำต่ออันนี้คือไม่ตรงจริตไม่ใช่ผมว่าตรงจริตคือ กูทำได้นะแต่กูไม่ชอบ เพราะฉะนั้น ผมว่ามันต้องลงทุนสำเร็จสักประมาณหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ผมลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะผมชอบ ดูทรัพย์จริงๆ ผมคำนวณง่ายผมรู้สึกว่ามันสนุกนะเข้าใจกติกาของเกมดีแล้วผมก็ไม่เบื่อในการที่จะพูดคุยกับผู้เช่า ในขณะที่บางคนเนี่ยมีเหมือนกันมาเรียนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่ากับผม ทำได้ด้วยนะฮะทำแล้วปล่อยเช่ากระแสเงินสดบวกด้วย แต่รู้สึกหงุดหงิด นะฮะไม่ค่อยชอบคุยกับคนไม่ค่อยชอบตามทวงคนที่ไม่จ่ายค่าเช่า อะไรแบบเนี้ยนะ <laughs> อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเขาทำได้ แต่เขาไม่ชอบที่จะทำเพราะฉะนั้นผมอยากให้มันมีว่า ไม่ใช่ว่าพอทำแล้วไม่ดีคือไม่ใช่เราไม่ใช่ครับต้องทำให้มันดีด้วยเว้ย ทำให้มันได้ด้วย แต่กูเลือกจะไม่ทำต่อ อันนั้นน่ะผมคิดว่า คือจริต ตรงจริตไม่ตรงจริตผมอยากให้ดูแบบนี้แล้วกันแต่ก็ย้ำนะว่าเป็นวิธีการส่วนตัวของผมนะฮะคุณก็อาจจะลองคุยกับคนอื่นๆดูก็ได้แต่วิธีความเชื่อของผมเนี่ยผมจะดูอย่างนี้จริงๆนะฮะคือเราบอกเราไม่ตรงจริตแล้วคืออะไรวะคือเราทำไม่ได้ เราทำไม่สำเร็จอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวอะไรที่เราทำไม่สำเร็จแม่งก็ไม่ตรงจริตเราหมดถูกไหมฮะ มันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราก็ต้องทำมันได้ดีแต่เราเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าเราไม่ชอบทำได้ดีแล้วเราเลือกจะทำต่อเพราะเราชอบ นะฮะ โอเคนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ไม่ใช่ว่า เพิ่งเริ่มทำแล้วมันขาดทุนแล้วจะเรียกว่ามันไม่สำเร็จมันก็ไม่ใช่นะฮะ ถ้าเพิ่งเริ่มลงทุนไปสักระยะหนึ่งแล้วเรายังติดลบอยู่อย่างเงี้ย แต่เราเข้าใจว่าทำไมมันติดลบ แล้วก็ยังชื่นชอบการลงทุนนี้อยู่เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ตรงจริตเราได้นะฮะเพราะฉะนั้นผลมันอาจจะไม่ต้องออกมาเป็นบวกก็ได้ นะครับก็ฝากเราดูกันแล้วกันเนาะ